สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะ ก็ <coughs> เช้านี้เงียบๆนิดนึงนะครับ วันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 นะฮะเดือน 12 63 นะครับ เอามาดูผลเมื่อวานนะครับเมื่อวานเลขที่ออกนะครับ 40580 นะครับ เลข 4 เลข 8 ยังอยู่นะ 4 แล้วก็ 8 อยู่ 2 ตัวนะครับ 2 ขีดนะยังไม่หลุดนะครับ 480 นะ ดูสูตรเก่าครับเข้าฝั่งซ้ายนะครับ 80 ตรงๆเลยนะครับไม่ได้อ้อมค้อมเลยนะครับ ตรงๆนะมีหลุด 2 แล้วก็เข้า 3 นะครับ วิ่งบนเข้าเลข 0 นะครับ เลข 8 อยู่ตรงนี้นะฮะ0289 นะครับ ดูฝั่ง หมายล่างไม่เข้านะรูดล่างก็เดินได้ยาวนะเลข 8 นะครับ ส่วนฝั่งวิ่งรูดนะฮะ อันนี้รูดเลข 8 นะครับวิ่งไม่เข้านะฮะ วิ่ง หลุดไป 3 นะครับ แล้วก็วิ่งล่างเข้าเลขนี่ครับ80เลยครับล่างตรงเลยฮะ80เข้าตรงนะฮะ ส่วนประหยัด 2 เข้าเลข 8 นะครับ ประหยัด 1 ก็80นะเข้า 2 ครั้งแล้วนะครับประหยัด 1 นะฮะ ส่วน พระเอกนะก็0กับ8ตรงนี้นะครับ08 ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูผลเข้าหลุดกันนะครับ เดี๋ยวไล่ไปเลยนะครับ14207นะสำหรับ นอย พิเศษนะครับ42อยู่ตรงนี้นะครับ ก็07ตรงนี้มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะฮะ40580นะครับสำหรับนอย พิเศษนอยปกตินะ80ก็ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ตรงกลางนี้ ตรงนี้นะครับ ประหยัด1นะฮะ ส่วน05 05ไม่มีนะครับ03162นะครับ62ตรงนี้26ตรงนี้นะครับ62ตรงนี้นะฮะ62เข้าประหยัด2ด้วยนะฮะ ส่วน31อยู่ตรงนี้นะครับ31ก็ตรงนี้นะครับ นะถือว่าเข้าได้เยอะมากครับเมื่อวาน ส่วนชุดขยันก็เดินทางได้ดีพอสมควรนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูวันนี้กันนะครับ มาดูวันนี้กันนะ รู้สึกว่ามันจะเต็มจอไปนิดนึง เดี๋ยวค่อยดูใกล้ๆนะฮะดู ภาพรวมไปก่อนนะครับ405นะครับ อันนี้405แล้วก็80นะครับ84 32นะครับ02เป็น0นะ58 40นะครับ200 2ตัวก็20นะฮะ34 20นะครับ762นะครับ38นะครับ20แล้วก็38นะครับ200 762นะ20ขึ้นลง30 40นะครับ29 28นะครับ10แล้วก็00นะครับ39 30 48 58นะครับ37 36 28แล้วก็18นะครับ <coughs> นะครับ ตัวชนนะ58 48 30ชนนี้นะครับ38 37 36 28ชนนี้นะฮะ เบิ้ลมี0 0และก็22นะครับ นะ22 0 0 0นี่นะครับ เอาไปดูที่หมายล่างต่อนะครับ89246นะครับ89 82 84 86นะครับ92 94 96 24 26แล้วก็46นะครับ ทางด่วนนะครับ58 59 52 54 56นะครับ ตัวชนนะ40 30 22 21 20ไม่มีเลข0นะครับ29 28นะครับ82 92นะ10 00 58เข้าที่ทางด่วนนะครับ48 30 39 38 37 36 28 18จนกันอยู่4ตัวนะครับ82 84 92แล้วก็58นะครับสังเกตเลข8นะ1 2 3มี3ตัวนะฮะ นะ ไปต่อที่ พระเอกนะครับ นี้9 1อันนี้3 4นะครับ9 9 1 1นะครับ3จึ๊บไม่มี4 4 4เด่นเลข4นะครับ4เด่นนะ ชนในนะเลข5เลข8ไม่มีเลข9ไปแล้วเลข2ไม่มา เลข4ไปแล้วเลข6ไม่มี0 1 4 5แล้วก็7อันนี้ที่มีชนนะฮะ จับคู่นะครับ9 1 9 4 9 5นะครับ1 4 1 5แล้วก็4 5นะฮะ ตัวชนนะฮะ9 1 1 9นะครับไม่มี94ตรงนี้นะครับ95 59นะฮะ14ไม่ปรากฏนะครับ15แล้วก็45 45 54ตรงนี้นะฮะ มันไม่มีอะไรจะลงนะลงตัวแดงตรงนี้แล้วกันนะครับ82 84 92 58ตรงนั้นเป็น ตัวถัดลงมาหมดเลยนะครับ84 28ชนตรงนี้ด้วยนะเนี่ย92แล้วก็58ครับ โอเค ดูวิ่งต่อนะฮะ ยังไม่โอเคนะครับเลขวิ่งนะ เลข3มี1 2 3 4เลข5 1 2 3 4เลข1 1 2 3 4 1 2 3 4เลข8 1 2เลข2 1 2 3 5 1นะฮะ ตัววิ่งวันนี้นะครับ351นะครับ35ก็อยู่ตรงนี้นะ ประหยัด1นะครับประหยัด1เข้าค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับเข้า2แล้วนะประหยัด2ก็ไปอยู่น้อย VIP ถ้าส่วนมากนะครับ นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะ เดี๋ยวสวัสดีลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวทิ้งหน้าจอไว้สักครู่นะครับ สวัสดีครับ 48น่าสนใจนะเนี่ย